กลับเข้าสู่รายการบันเทิง 5 หน้า1ในช่วงที่ 2 นะครับ ยังอยู่กับผม Boy พิษณุแล้วก็คุณต้นหอมหอมรู้โลกรู้ครับผม
เฮ้ยต้นหอมศกุนตลา
เอาล่ะ มันจะเปลี่ยนสมญานามไปแล้วนะคุณอะรู้หรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวฉันก็ไม่กล้าเมาส์ข่าวไอ้ข่าวเนี้ยข่าวต่อไปเนี่ย
เอามาถึงข่าวนี้ดีกว่านะครับ ก็ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคุณสำหรับสาวสวยนางเอกคนนี้นะฮะ
ค่ะ
นางเอกรักไม่มีวันตายคุณ
พลอยเชอร์แมน
พลอยเชอร์มานเปิดตัว photobook เล่มแรกนะครับ ได้ข่าวว่าไปบินไปถ่ายที่ฮาวายเลยคุณ
อุ้ยตายแล้ว
เขาบอกภาพสวยมากไม่เสียแรงที่บินไปไกลขนาดนั้นนะฮะนักข่าวของเราไปเจอเนี่ย ก็เลยเอามาพูดคุยกันหน่อยครับ ว่าตอนนี้เรื่องอัปเดตเรื่องความรักเรื่องผลงานมีอะไรบ้าง
photobook feedback เป็นไงคะพลอย
ครับ
ที่หนังสือมันก็ได้รับการตอบรับดีอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบที่ดีมากๆอะค่ะก็ได้มีสมุดภาพรวมอะไรเงี้ยสำคัญสำคัญเก็บไว้ เป็นฮาวายที่เดียวนะคะค่ะก็จะมีแบบแวะไปเกาะนู้นเกาะนี้แล้วก็ต้องนั่งรถเอาแล้วก็เดินทางเอาหลายที่อะไรพี่ต้าไม่ต้องซื้อให้ฟรี <laughs> พี่ต้าไม่ต้องซื้อให้ฟรีแต่คือเขาก็โอเคเขาก็ชอบอะไรเงี้ยเหมือนเขาสงสัยไงแบบให้ไปถ่ายฮาวายน้องพลอยจะออกมาเป็นยังไงอะไร
เพิ่นว่ามีภาพพี่ต้าหลุดกับสาวหมวยได้เห็นหรือยัง
เนี่ยเสียดายไม่ได้เอา iPhone มาชื่อแบมแบมค่ะเป็นเหมือนแบบสนิทกันเหมือนญาติแล้วอะค่ะอยู่ที่อเมริกาแล้วก็เขามาเมืองไทยพี่ต้าพาไปเที่ยวแล้วก็วันนั้นเขาก็พามากินข้าวกับพลอยด้วยแต่คนหนึ่งคือพี่ปลาไอเบอรี่
ค่ะ
พี่ต้าเขาไปคุยเรื่อง concept เรื่องร้านอาหารกับพี่ปลาเขาก็ต้องมีเพื่อนบ้างอะไรบ้างอะค่ะเขาไม่ใช่คน เจ้าชู้อะค่ะคือเขาไปไหนเขาก็บอกเราตลอดอะไรเงี้ยบางทีไม่ได้ถามเขาก็บอกอะไรเงี้ยคือแบบเขาก็ให้ความเชื่อใจเราอะค่ะ
เฮ้ยอยากดูเมื่อกี้เปิดไปแล้วหน้าหนึ่งต้องน่ารักแน่เลยอ่ะ
ไปซื้อดิก็ต้องอุดหนุนเขา
อุ้ยจริงๆเดี๋ยวจะซื้อเก็บไว้เลยเพราะว่าพลอยเป็นคนที่ถ่ายแฟชั่นคนหนึ่งแล้วสวย
สวยและที่สำคัญคือได้ location ใหม่ๆด้วย
ใช
นะฮะเป็นฮาวายด้วยคุณจะได้รู้ว่าฮาวายน่าเที่ยวยังไงนะ
่ มันน่าจะอโลฮามากๆเลยทีเดียว
อโลฮา ถ้าฮาวายคุณนึกถึงอะไร
นึกถึงมะพร้าวแล้วก็ระบำชาวเกาะ
ผมจะนึกถึงมะละกอฮาวาย <laughs> มีขายอยู่ตามถนน ฮาวาย ลูกเล็กๆ
ว่าเดี๋ยวเอาปากกาจิ้มตาเลย มันเกี่ยวอะไรกับฮาวายนู่นหรอ
เอา
นะคะบินไปไหนกันบ้างบินไปหาเวียที่ขอนแก่น
ครับ บินไปกับพี่โดมก็เยอะนะ
เวียเป็นเด็กขอนแก่น
แฟนคลับพี่เวียก็เยอะ
ไปที่ไหนก็ได้ที่มีคนที่เรารักอยู่ด้วยโอ้ฉันไป77จังหวัดเลยอะ
เจ็ดโอ้โห
รักทุกจังหวัดรักทุกคน
เนี่ยคนรักเยอะ คนรักอะเป็นร้อย
คนเกลียดล่ะ
เป็นแสน <laughs> เอ้ยไม่ได้
ร่วมงานกันลำบาก
คุณเล่นอ่ะล้อเล่นล้อเล่นเอาเข้าข่าวต่อไปเข้าข่าวต่อไป
เข้าข่าวต่อไปนะคะเรื่องของเปิดศึกเกาเหลาระหว่างสาวๆนะคะมีนพิชยาแซมมี่บันทิตานะคะแล้วก็น้องไอซ์มีข่าวบอกว่าเปิดศึกเกาเหลากันแย่งพระเอกกล้ามโตอย่างอ๋อมอรรคพันธ์
ครับ ครับผม อยากเป็นพี่อ๋อมมีแต่คนลุมแย่งเหรอคุณ
เธอก็อ๋อมก็น่ารักสักขนาดนี้วันนี้นักข่าวนะคะไปเจอไอซ์มาก็เลยต้องถามไอซ์หน่อยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าคะไปคอมเมนต์กันกับแซมมี่แล้วก็น้องมินเนี่ยค่ะ
เออ
เรามาจากเวทีเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็สนิทกันอยู่แล้ว ส่วนน้องแซมเนี่ยคือ ก็สนิทกันนะคะ เพราะว่าพอมาในเรื่องเนี้ยเหมือนเราก็เคยเจอกันด้วยแบบ อย่างพี่เตยอ่ะน้องแซมจะสนิทกับพี่เตยแล้วไอซ์เนี่ยก็จะสนิทกับพี่เตย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะเจอกันอะไร
ไม่ได้มีเกาเหลาอะไร
ไม่มีค่ะยืนยันค่ะกับพี่อ๋อมใช่ไหมคะก็คือเป็นพี่น้องกันค่ะ ก็คือสนิทกันในระดับหนึ่งเพราะว่าอย่างตัวละครของไอซ์เนี่ยคือมันจะต้องแบบว่าเข้าถึงกับพระเอกนิดนึงกับตัวที่เป็นเทียนอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สนิทกันคือมันเหมือนกับการทำงานมันก็อาจจะไม่ราบรื่นมากนักอะไรเงี้ยค่ะ
มีข่าวมาได้ไงคะว่าสามสาวเนี้ยแย่งพี่อ๋อมกัน
นั่นน่ะสิอะไรเงี้ยขำๆกันแต่คือเราก็คุยกันแล้วว่ามันไม่มีอะไรกับพี่อ๋อมเองก็รู้อยู่แล้วว่าไม่มีอะไรอะไรเงี้ยเวลาเล่นละครหรืออะไรก็อาจจะมีการเข้าถึงเนื้อถึงตัวกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอ cut ปุ๊บอะไรปุ๊บเราก็ไปเช็คเทปไปไหนก็ไปกับคุณแม่ตลอดอย่างที่พี่ๆเห็น
ผมอยากรู้ว่าข่าวมาจากไหนนักหนาเกาเหลาไม่เกาเหลาเนี่ยคนเรามันจะทะเลาะกันอะไรได้ตลอดหรอ จะไม่ถูกคอกันได้ตลอดเลยทำไมไม่รักกัน
ไม่รู้ว่าวงการมายาน่ะคุณ
ทำไมไม่รักกันผมนี่เสียใจมากเลยนะ
<laughs> คุณเคยมีใครมาแบบเกาเหลากันแบบแย่ง Boy มาเปิดศึกกันแบบแย่ง Boy อะไรอย่างเงี้ย
ผมจะดูดีมากเลย ผมจะดูแบบ
ตีกันแกเอาไป
ผมจะดูหล่อขึ้นมาอีก 50%
เธอเอาไปฉันไม่เอาเอาไปเลยฉันไม่เอาเอาไปเถอะ
เอาสิทะเลาะกันนี่หมายต้องเอาไม่ใช่ทะเลาะกันแล้ว
อ๋อ ปัดออกไปเคลียร์
ปัดไม่เอาเคลียร์
เป็นเด็กก็เคลียร์ผักไว้ข้างจานนี้ไม่ใช่
น่าเกลียดเราดูดีไม่ได้มาเขี่ยเราทิ้ง
เอาล่ะไปดูอีกข่าวหนึ่งบ้าง
เป็นข่าวนี้นะครับหลังจากที่ฝ่ายชายเนี่ยรายการของเราเนี่ยเคยไปสัมภาษณ์มาคุณแตงโม
แตงโม
นะฮะลูกชายของคุณ
พี่ตุ๊กปิยพงษ์
ถูกต้องนะฮะก็ออกมาประกาศว่าตอนนี้ขายขนมจีบกับสาวเชียร์ที่คำพรนั่นเอง
จะมีข่าวบอกแตงโมสร้างกระแสหรือเปล่าเดินหน้าจีบเชียร์แบบนี้
นั่นนะสิ นั่นนะฮะแล้วคุณพ่อคุณเชียร์จะว่ายังไงนะครับต้องไปถามคุณเชียร์นะครับ
ค่ะแล้วเขาบอกว่าพี่อ้นเนี่ยนะคะตั้งชื่อใหม่คุณเชียร์ด้วยเป็นคนใหม่เลยตั้งชื่ออะไรยังไงคะเชียร์
พี่อ้นนี่ชอบตั้งชื่อคนอื่นฮ่าฮ่า
อันนี้ผู้ให้กำเนิดชื่อคือพี่อ้นศรีพันธ์ค่ะ คือเหมือนชอบเรียกผวนชื่อชอนก็คือชอนที่คำเลีย หรือเชียร์ที่คำพรแล้วเรียกไปเรียกมาคือติดเลยกลายเป็นชอนคนก็จะงงว่าชอนคืออะไรใครคือชอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ติดเรียกตัวเองเหมือนกันเรียกเป็นพี่ชอนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่มีข่าวกับแตงโมว่าเป็นการสร้างกระแสของทางฝั่งแตงโมหรือเปล่า
อ๋อก็คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะเขาก็สุภาพบุรุษอะค่ะรู้สึกยังไงก็พูดออกมาเหมือนแบบติดตามผลงานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วล่าสุดเขาบอกว่ารู้ว่าคุณพ่อเชียร์ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ได้มาหลอกนะ คุณพ่อทราบข่าวนี้หรือยัง
ก็ยังไม่ทราบค่ะคุณพ่อเขาไม่รู้ว่ามีข่าวแบบถึงคุณพ่ออะไรอย่างนี้แต่ก็คือเหมือนเพื่อนพ่อเขามาทักพ่อเขาก็ไม่ได้โหดหรอกแต่ก็ทำอะไรให้มันถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยถึงบ้าน
เจอกันที่ช่องอื่นแล้วเขินนะคะ
เขินไหมแต่มีผู้ชายมาพูดถึงเรา ดีขนาดนี้ก็มีบ้าง ไม่ได้รังเกียจอะไรตอนนี้สถานะมันก็คือเพื่อนร่วมงานกันมีความรู้สึกดีๆให้กันก็ยังอยู่ที่อย่างนี้อยู่ค่ะ
ลุ้นกันต่อไปดูกันต่อไป
นะคะลุ้นกันต่อไป นะคะสำหรับน้อง
ว่าจะสวีทกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิสุดท้ายจะเป็นแฟนกันหรือเปล่า
นะ
อย่าลืมบอกพี่นะแตงโม <laughs>
อ้าวนะฮะเมื่อกี้มีหนึ่งข้อความคุณไปจ้างเขามาหรือเปล่าอยากบินไปอยู่ในใจต้นหอม
บอกว่าอะไร เปิดรอตลอดเลย24 ชั่วโมง <laughs> อะไรคะ
ท่านผู้ชมครับ ต้นหอมเนี่ยเอาเงินมาให้ทางบ้านแล้วก็ส่ง SMS
<laughs> คุณแม่เป็นคนส่งเงี้ยเหรอ
นั่นแน่ไง
ให้ดูดีบ้างให้ลูกสาวแบบสวยๆข่าวต่อไปกันดีกว่านะคะเมื่อกี้เนี้ยแตงโมกับเชียร์มันรักในค่ายใช่ไหม
<laughs> มาข่าวต่อไปดีกว่ามีอะไร ครับ ครับ
ก็มีหนึ่งค่ายเหมือนกันที่เขาบอกว่าอาจจะเป็นรักในค่ายเหมือนกันน้องฟางเฟยฟางแก้วไงคะแห่งค่ายกับมิกาเซ่มีข่าวบอกว่าปลูกต้นรักกับนักร้องหนุ่มร่วมค่ายอย่างป๊อปปี้พานุนักร้องแห่งวงเคโอเต็ก
อืม อืม อ่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเวลานักข่าวไปถามจะต้องบอกว่าไม่เป็นแฟนกันเพราะว่ามีนักร้องรุ่นพี่เขาชี้นำบอกว่าอย่านะเฮียเขาไม่ชอบนะรักในค่ายนะ
เฮียเขาไม่ชอบมั้ง
จริงหรือเปล่าไปถามน้องฟางดีกว่า
เห็นว่าเห็นที่ไหนไม่มี ก็จะเป็นเพราะว่าด้วยความที่เฟย์ฟางแก้วกับเคลติกเนี่ยจะได้ร่วมงานกันบ่อยมาก แล้วก็สไตล์เพลงเนี่ยพี่โปรดิวเซอร์เป็นคนเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างสนิทกันมา พูดถึงเนี่ยทำงานร่วมกันมาก็ 4 ปีแล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติที่จะได้พูดคุยแล้วก็เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนิททั้งวงเลย แต่ว่าอย่างป๊อปปี้เนี่ยก็อาจจะคุยกันง่ายหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ป๊อปปี้เนี่ยเขาก็เป็นหัวหน้าวงใช่ไหมคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบและอีกอย่างเป็นรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยด้วยก็ค่อนข้างจะให้คำปรึกษาได้ดี แล้วก็แนวทางการใช้ชีวิตนี่ก็จะออกไปในแนวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรักในค่ายเนี่ยเป็นเรื่องต้องห้ามมากๆเพราะว่าคามิกาเซ่เนี่ยทำงานร่วมกันไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดข้อผิดใจอะไรกันขึ้นมาเนี่ยการทำงานร่วมกันจะลำบากแล้วก็จะ เขาเรียกว่าส่งผลไปถึงเพื่อนๆในค่ายทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรักของเราห้ามพัฒนานะคุณ ห้ามรับพัฒนาเด็ดขาดเดี๋ยวจะทำงานร่วมกันไม่ได้
ทำไมคุณ ปิดกั้นกันอย่างนั้นล่ะมันเรื่องของหัวใจบางทีมันก็บังคับกันไม่ได้
เขา ก็มองเรื่องอนาคตอ่ะตัวเองเขามองอนาคต
ตัวเองเขาให้ตัวเองได้ทุกอย่างยกเว้น
ยกเว้นอะไร
อนาคต
เอาเดี๋ยวช่วงหน้ามีข่าวต่างประเทศมารออยู่นะครับห้ามพลาดผมไปหาอนาคตก่อน